โอ้ยสบายด
โอ้ยสบายดี
สบายดี
เด้อ
สบายดีน้องละน้องแก้วเนาะ
แม่น
โดยมาพบมาพ้อกัน หลายเทื่อหลายคราวแล้วเนาะ
โดย
<laughs> บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่อยู่เรือน
อยู่เรือน
ซุมอ้ายบ่มาคิดฮอดอยู่บ่น้อง
คิดฮอด
คิดฮอด
สิโทรหาก็ย้านเพิ่นคาเวียก
โอ้
โทรมาหา
คือซุมยูทูบเบอร์มานี่กินหันกินนี่คิดฮอดอยู่บ่
<laughs> กินเก่งจังติ
เออ
สายกินสายม่วนสายเฮสายฮาเนาะ
แม่น
ครบสุด ไปอยู่ไสม่วนอยู่หั้น
โดย คือว่าเมื่อวานนี่ทางเอื้อยโทรมาหา
เอ้ย
แม่เขาน้ำเกลือบ่
โดย
เพิ่นเป็นหยังน้องล่ะ
เพิ่นบ่สำบายในกระเติงกระโตเพิ่น
อืมไปเข้าน้ำเกลืออยู่ไส
เมื่อยบ่
อยู่สุขศาลา
อื
อื
ม
มโดยโดยโดย
เป็นได้ตอนนี้ไข้แหน่แล้วบ่
โดยเพิ่นไข้แหน่แล้ว
แล้วออกมาแล้วประตูศาลา
อืม
โดย
อืมใส่บ่จักถุงน้องน้ำเกลือ
ทุ่งเดียว
โอ้ใส่ถุงเดียว
อย่าว่าไทยหลายทง
อืม ไปเผาเพิ่นบ่น้องไปเผาแม่บ่
โดย
อืม แบบการใช้จ่ายก็แพงอยู่บ่นะแบบอยู่ทุกศาลาแบบนี้
บ่แพงปานใด
เออ
เรื่องค่าใช้จ่ายไผเป็นคนดูแลให้ ค่าใช้จ่ายออกเองบ่หรือว่า ทาง
ทางอ้ายเพิ่นออกให้
ทางอ้ายผู้อยู่อเมริกาหั้น
โดย
คือว่าอิหยังเกาะดูแล แม่เฒ่าเนาะ
โดยแม่นล่ะ
แม่แม่
ลูกเขยดูแลแม่เฒ่า
โอ้ น้องน้อง เว้าพื้นสู่พังแล้วเพิ่นจ่ายให้บ่
โดย
โอ้ว่าแม่มาใส่น้ำเกลือชุกศาลาแหละเพิ่นก็เลยจ่ายค่าใช้ให้
โดย
อื
อืมโดยโดย
ม
ได้มันมีอยู่มื้อหนึ่งที่ว่าเพิ่นติดต่อน้องแก้วบ่ได้น้องแก้วไปไสน้องล่ะ
ไปเรือนหมู่
อืมเพิ่นก็โทรมาหาเอื้อยก็ได้สายมื้อนั้นน่ะหมู่น้องแก้วไปไสเพิ่นว่า
อ๋อ
โทรหาก็บ่ติดนั่นน่ะ คือทางเจ้านี่ไปเรือนหมู่เนาะ
โดย
หึ
อืมแต่ว่าบ่ได้อันทะเลาะอิหยังกับแม่
จะไปทางไหนมา
ไปอยู่
บ่
ไปไหน
ผิดกันกับแม่หน่อยหนึ่งแล้วก็
ไปเซโน
ไปไหน
บัดนี้ไปนอนเรือนหมู่
อื ม ผิดกับแม่
โดย
ไว้ใจไม่ต้อง
โดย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 
อืม
อา
แต่น้องบ่ได้บอกอ้ายเพิ่นบ่
ไปยิ่งตอนค่ำพอเขาสิออกไปจ้ะ
บ่ได้บอกอ้ายเพิ่น
เพราะว่าเห็นอ้ายเพิ่นติดต่อบ่ได้เนาะเพิ่นก็ กังวลนะ ว่าง่ายๆก็
เป็นห่วงเนาะ
นั่นแหละเพิ่นกระวนกระวายเพิ่นอยู่
หึ
อืม
บ่ม่วนก็คือปกติแล้วก็ติดต่อน้องนี่ทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
เมื่อไหร่
แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่
โดย
น้องลง
นติดต่อน้องบ่ได้เพิ่นก็กังวลใจเป็นห่วงว่าเป็นหยังเพิ่นก็อยากรู้เรื่องราวหั้นนะ
โดย
ฝากเป็นบาทได้บ่
อืม
ฝากเป็นบาทแล้วจะ
อยู่เรือนหมู่
โดย
มันออกมามันก็บ่ได้ไปตัว
ไปนอนค้างคืนบ่น้องน่ะ
โดย แม่นไปนอนค้างคืน
อืมอือๆๆ <coughs> พอมาแล้วก็เลยโทรหาอ้ายเพิ่น
โดย
ได้บอกเพิ่นไปอยู่บ่ว่าเป็นเพราะหยังเพราะหยัง
บ่ก็ว่าทะเลาะกันกับแม่เพิ่นก็ว่า
อื ม โดยโดย
เพิ่นก็เคยงอนน้องอยู่บ่ตั้งแต่รู้จักกันมานี่เนาะ
ก็เคยอยู่
เคยงอนอยู่เนาะ
โดย
โอ้ก็เคยมีแบบเข้าใจกันผิดอยู่บางเวลา
โดย
โอ
อืม้ เพิ่นงอนเรื่องหยังน้องล่ะ
บางทีก็เพิ่นงอนเรื่องอันน้องบ่เว้านำเพิ่นว่า
เออ
โอ้รับโทรศัพท์ช้าโอ
โดย
้
เวลาเพิ่นงอนนี่เนาะเพิ่นชอบฟ้องเนาะอ้ายเพิ่น
โดย
โทรมาหาทางน้องรักเพิ่นก็โทรมา
เออ
โอ
ฟ้องนั่นนี่
้
<laughs> เพิ่นว่าน้องแก้วนี่เปลี่ยนไปเพิ่นว่าอ้ายโทรหาก็บ่อยากคุยนำเพิ่นว่าอ้าวแม่นบ่วะ
เออ
เพิ่นขี้ฟ้องได้เพิ่น
<laughs>
อา
น้องก็บอกเพิ่นว่าน้องก็มีเวียกมีงานนั่น
อืม
เพื่อสิมารับเด้
อืม โดยโดยโดย
บางเทื่อก็บ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็มีเนาะ
โดย
อืม
ถ้าได้ยินมันก็ต้องรับทุกเทื่อหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม แล้วน้องก็เคยงอนอ้ายเพิ่นอยู่บ่ทางพุ่นก็น้องก็
โดยเคย
มีเรื่องหยังซะเนาะ
เรื่องเพิ่นเว้าแบบบ่ถูกใจเลยเลยงอนเพิ่นนะ
โอ้อ่ะเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เป็นผู้บ่าวผู้สาวกันก็แน่นอนแหละบางเทื่อก็มีงอนมีหยังแด่ อืม มื้อนี้เพิ่นโทรหาแล้วบ่มื้อนี้
โดย
โอ้ จักเทื่อน้องมื้อหนึ่งจึงค่ำ
ประมาณสองสามเทื่อหรือสี่เทื่อนะเพิ่นโทรหา
โอ้ สองสามเทื่อต่อมื้อเนาะ
โดย
คุยกันดูดีเนาะ แต่ละเทื่อนี่คุยกันประมาณจักนาทีน้องล่ะ
ประมาณ1 นาทีหรือ2 นาทีแล้วก็วาง
โอ้คือช้าแท้เอ้อบ่แม่นคือไวแท้หั้นนะ
คือ
เพราะว่า น้องก็มีเวียกแล้วเพิ่นก็ว่าว่างก่อนก็ได้แล้วโทรหาอ้ายใหม่
เออ อือๆโดยโดยโดย
โทรมาบ่หายคิดฮอด บ่ให้ได้ยินเสียงตัวหนึ่งก็เอาเนาะ
บ่ได้ยินเสียงเนาะ
อืม
แบบอะโลเลยแม่งยั่ว
ได้ยินเสียง
<laughs>
เออ
1 นาทีคือ 1 ชั่วโมงติ
สมมุติว่า อ้ายเพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อยๆเนาะโทรมาหาทางนี้
โดย
พอได้ยินเสียงหนึ่งก็อ่ะมีกำลังใจเฮ็ดเวียกต่อแล้วบัดนี้
แม่นแม่นเลย
โดย
จะโทรมาทางน้องเพิ่นก็รับเนาะได้คุยกันเล็กน้อยก็เออถือว่าโอเค ถ้าหากว่าโทรมาแล้วคือน้อง บ่รับสายนี่ หมดแรงเฮ็ดเวียกเพิ่น
โดย
ซั้นเพิ่นก็บ่โทรมาฟ้องน้องสาวดอก
ของกำลังใจทางพี่เนาะ <laughs> กำลังใจอยู่เมืองลาวพี่น้องเอ้ย
แม่น เออเพิ่นก็ โทรมาฟ้องแล้วก็โทรมาถามข่าวคราวว่าเป็นญ้อนสาเหตุหยังก็ติดต่อน้องแก้วบ่ได้เนาะ
แม่น น้องแก้วเป็นกำลังใจหนุ่มเมกาอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ห่างไกลกัน
อืม อย่ามันโทรเด้อ
น้องก็เคยโทรหาเพิ่นบ่ได้รับก็มีอยู่บ่บาดเพิ่นบ่รับก็
โดย เคยโทรหาเพิ่นเพิ่นบ่รับก็บ่เป็นหยัง
โอ้น้องบ่ได้คิดน้อยใจบ่
ก็น้อยนะ
เออ
<laughs> ก็คิดอยู่เนาะ
ก็เลยแชตบอกอ้ายว่าอ้ายว่างแล้วอ้ายโทรหาน้องแหน่เด้อหั้นนะ
โอ้ถ้าว่าโทรมาแล้วเพิ่นบ่รับแล้วก็แชตข้อความปะเมียนอื
อืม
โดย
ม
ก็เข้าใจน้องแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พู้น
ยาดมมาของข่อยเหียว่า
เพิ่นเฮ็ดเวียกก็คือยามเราเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
ก็อยากบอกอ้ายเพิ่นคือกันถ้าหากว่าโทรมาหาน้องแก้วบ่ได้ก็
เฮียข่อย
คิดใส่ซะว่า ตอนอ้ายเฮ็ดเวียกเนาะน้องแก้วก็โทรหาอ้ายเพิ่นบ่ได้คือกัน
โดย
ต่างคนต่างมีเวียกก็อยากให้เข้าใจกันเนาะบ่อยากให้งอนกันหลาย บางทีเงินเรื่องน้อยก็เฮ็ดเป็นเรื่องใหญ่ก็มีในการงอนนี่
แม่น หัก <coughs> มีแผนแนวใดน้องได้ลมกับอ้ายเพิ่นอยู่บ่ว่าหลังจากแต่งงานกันแล้วนี่เพิ่นสิเอาน้องไปอยู่พุ่นนำบ่คือแบบใดหรือเพิ่นสิมาอยู่พี่บ่
โดยเพิ่นก็ว่าสิเอาน้องไปอยู่นำ
โอ้สิเอาน้องไปอยู่พุ่นนำ
น้องว่าจั่งใด
อืม
น้องบอกว่า อั่น ไปได้อยู่แต่ว่าเป็นห่วงแม่ทางบ้าน
อื
อืมอือ
ม
ใจหนึ่งก็อยากไปใจหนึ่งก็ห่วงคนทางพี้
โดย
โดย
หากส่วนแม่ได้ซะให้ไปบ่คันน้องอยากไป
เพิ่นว่าเพิ่นให้ไป
โอ้แม่น่ะให้ไปเนาะแต่ว่า
โดย
อืม
น้องแบบว่าเป็นห่วงแม่ซื่อๆเนาะ
โดย
ถ้าน้องไปนี่บ่มีคนดูแลบ่
อืม
อ้ายน้องเจ้า
ก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดย
ก็บ่เป็นหยังน้องหล้าถ้าว่าไปพุ่นอยู่พุ่นก็ ถ้าสมมุติว่าเนาะเรื่องเวียกการงานการเงินเราดีก็ส่งมาให้เพิ่นเอา
แม่น
คิดซะว่าเราไปหาเงินเลี้ยงแม่ซะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถ้าเพิ่นมีเงินเพิ่นก็บ่ทุกข์เวียกดอก
โดย
ถ้าเรามีเงินก็สิดูแลเพิ่นกุ้มมันก็
อ่า
สบายคือว่าแหละเนาะอยู่บ้านก็ได้
โดยเพิ่นก็ บ่ต้องเฮ็ดเวียกตากดงตากแดดเพิ่นก็แข็งแรง คนที่เราที่จะก่อนจะเจ็บเป็นนี่ก็ต้องเฮ็ดเวียกหนักหรือว่าเมื่อย
โดย
คือมื้อวานนี่แหละ
แม่น
บ่คือเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็ไปเข้าสะโลม
โดย
คือว่านะเพิ่นไปก็ดีกันน้องหล้าเอ้ยสบายทั้งพี่ สบายทั้งสองฝ่ายหั้นแหละ
ถือว่าได้ ส่วนแผนอนาคตก็ได้ร่วมกันอยู่เนาะ
โดย
แต่น้องก็คิดอยากไปได้บ่อยากไปได้เป็นห่วงแม่ได้
โดย
โอ้
<laughs> สองจิตสองใจเนาะ
หักแนวใดกันนะคันได้เอากันแล้วก็คือสิได้ไปแหละน้องเนาะ
อืม
โดย
แม่นแหละ
อืม
สิคันบ่ไปสิคิดฮอดกันนะบัดสิโทรกันแฮงดุปานนี้บ่จักบัด
แฮ่งงอนกันง่ายแล้วแม่เนาะ
<laughs> แม่น
โทรบ่ติดหน่อยหนึ่งเอาแล้วงอนแล้วบัดแฮ่งคิดไกลแล้วบัดนี้
แม่น ไปอยู่พุ่นเพิ่นเฮ็ดเวียกน้องแก้วเฮ็ดครัวกินถ่าก็ฮ้าย
โดยโดย
มาเฮือนก็บ่เมื่อยปานใดเด้อเฮ้ย
<laughs>
<laughs> น้องแก้วถนัดติเรื่องแต่งอยู่ครัวกินนี่ถนัดอยู่ติ
โดย
คุมื้อนี่ก็เฮ็ดทุกมื้อเนาะ
โดย
โอ้ กินข้าวเที่ยงกับหยังซะมื้อน่ะ
บ่รู้เดะ
ทันได้กินบ่
ยังบ่รู้บ่
ยังบ่ทัน
โอ้
อืม
คือเรามามื้อนี้ก็ถือจังว่าน้องแก้วก็ตอนเฮ็ดเวียกแหน่
โดย
แล้วแล้วบ่เวียกจั่งมาลมกับซุมอ้ายนี่
โดย แล้วแล้ว
อืมอืม
คือมารบกวนตอนเพิ่นเฮ็ดเวียกมื้อนี้นะ
อื ม
<laughs>
เลี้ยงงัวแล้วก็อิหยังแหน่น้องล่ะ
เลี้ยงวัวก็ขึ้นมา ซักเครื่องหั้นแหละ
อื
อื
ม
ม
โดย
ทันกินข้าวช้ำ YouTube มารบกวนก่อน
โดยอ่ะ
<laughs>
ถึงการรบกวนมื้อนี้ก็ถือว่าบ่เฮ็ดให้น้องเสียเวลาเนาะเพราะว่าเราก็มีแนวมาให้กันมื้อนี้ทุกคนเลย
โอ้
โดย
อ่ะ ใช้อันมามีหยังแหน่
เด้ๆทางข้างเจ้าเนาะมอบให้น้องแก้วเลยก็คือทางอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นก็ห่วงใยย้านทาง
โดย นี่ก็ ปลาจักโลก็
2 โลครึ่ง
2 โลครึ่ง มะเกี้ยง
1 โลเนาะ
1 โล
ไอ้มักนาวเด้ <laughs>
มะนาว ยังอีกบ่เนี่ย ขนม
อืมบ่ฮู้ว่าน้
น้องละ
โดย
องมักหรือบ่
มักก็กินน้องละเนาะซื้อมาให้เลย
โดย
บอกเลยบอกเอามาทำไมเสียมัน
ก็บ่มักก็ให้บ่เสิร์ชก็ได้เด้อ
โดย
<laughs> หยอกหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็เป็นทั้งอันผู้บ่าวน้องหั้นแหละ
อื
เพิ่นมอบเวียกงานให้ซื้อมาให้น้องเพราะว่าเห็นทาง
ม
โดย
น้องนี่ต้องดูแลแม่แม่ก็บ่สบาย
โดย
อืม
เพิ่นก็เลยให้น้องทางน้องสาวเพิ่นแล่นเวียกให้ มาซื้อปูซื้อปลามาให้
โดย
กินแบบของชมของหวานแด่เนาะพอมีแฮงคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
อ่า นี่มีแฮง
ลงหยากุนๆเลยเนาะ
แม่น
อย่านะ
เฮ็ดเวียกเมื่อยกินของหวานก็คือสิมีแฮงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็น
เลี้ยงงัวนี่ปกตินี่เกี่ยวให้บ่น้องหรือว่าแบบใด
บางทีก็เกี่ยวบางทีก็ จูง
โอ้บางทีก็เกี่ยวเอาบางทีก็จูงกิน
โดย
คะนาน้องเองบ่หรือคะนาของคนอื่น
เอ๊ะมื้อนี้มันคือร้อนไวเนาะ
คันนาน้องเอง
โอ
ห่อนนะทาง้ในมันสิบ่
ถ้าคะนาคนอื่นก็คือสิบ่ได้ไปดอกเนาะ
บ่ได้เพิ่นบ่ให้เอาเข้า
เพิ่นห่วงเนาะ
อื
อืมแบบหน้าไทยก็
โดย
ม
จะกระห่วงเนาะ
นากับเจ้ามีงัวกันบ่จ๊ะ
มีคือกัน
อันเด
แต่ว่าเพิ่นจั่งห่วงเนาะ
เพิ่นห่วงหญ้าแหละเนาะ
โดย
ห่วงไว้ให้งัวเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้ห่วงไว้กินเอง
แม่นไว้ให้งัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นห่วงไว้ให้งัวเพิ่นคือเราแหละเนาะถ้าสมมุติเรามีงัวคนอื่นมาเลี้ยงเราก็บ่อยากกันเนาะ
แม่น
เราก็มีงัวคือกัน
ไว้ให้งัวตัวเองเนาะ
แม่น
มีแต่เพิ่นว่าคันอยากให้กินแล้วไปเกี่ยวเอา
เออคันเกี่ยวแล้วบ่ห่วง
โอ
แส้ดงเพิ่นบ่ได้ห่วงหญ้าเพิ่นห่วงย้านงัวกินข้าวเพิ่น
โดย
แม่น
เออเข้าใจน้องหลาตัวนี้ก็บ่ติเพิ่นตัวนี้ถือว่าเพิ่นให้หญ้าอยู่เนาะ
บ่ติ แม่น แม่น
โดย
ว่าจั่งใดก็ต้องเกี่ยวเอาแม่นความเพิ่นอยู่
บัดเทื่อมันกินกุ้งชงโกก็เสียหายของเพิ่นเนาะ
แม่นแหละช่วงนี้ก็
โดย
ช่วงข้าวงามซ้ำช่วงนี้ก็เนาะ
แม่นมันก็
แม่น
แม่
บางบ่อนก็จะออกห่วงแล้วก็มีได้เนาะ
อ่า
ถ้ากินช่วงนี้ห้วยมันก็อยากแล้วเลยได้เขาก็ได้
อืม แม่น
กินต้นข้าวออกห่วงกินแล้วก็คือบ่ได้เลยบัดนี้
แม่น
แม่น
ไปทุกมื้อบ่น้องหรือมื้อใดนี่
ทุกมื้อ
โอ้ไปทุกมื้อเนาะ
โดย
เกี่ยวเอานี่น่ะ
มีเกี่ยวบางทีก็จูง
อืม
แต่มื้อใดแบบหญ้าคะนาตัวเองบ่ค่อยมีก็ไปเกี่ยวนาเพิ่นเนาะ
โดย
ถ้ามื้อใดคันเกี่ยวก็จูงนาตัวเอง
คนเดียวบ่น้องหรือมีผู้ช่วยบ่หรือใด
ก็มีคนช่วยเกี่ยว
มีน้องบ่หรือมีชายโอ
โดยน้อง้
มีน้อง แบกเป่าหญ้า
โดย
โอ้
แบกบ่หรือว่าพากันลากเอา บ่ได้ชวนกันหามบ่
แบกหนัก
อืม้
โอ
โดยโดย
น้องแก้วนี่เป็นคนขยันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าต้องดูแลแม่แด้แล้วก็เบิ่งงัวแด้
โดย
เกี่ยวหญ้าทุกวัน จักโตน้องงัว
รว ทั้งหมดเจ็ดโตหกโต
หกโต
โต
อืม
โดย
โอ้
งัวตัวเองแหน่งัวแม่เฒ่าแหน่
โดย
โดยโดย
ถือว่าจูงกินหญ้าหรือเกี่ยวหญ้าแต่ละมื้อนี่ จักเป่าน้องเกี่ยวหญ้าจึงอิ่มเจ็ดหกโตนี่
บางทีก็ หกเจ็ดสอบ
อ๋
โอ
ป๊อตะ
อ
้
ถึกสอบละโตพู้นแหละเนาะ
โดย
หากแต่ละมื้อนี่ได้บ่เจ็ดสอบเกี่ยวนี่
พี่ลึก
บางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้
โอ
แล้วแต่ดวงเราไปถึกยันหญ้าคันดกแล้วนะเนาะ
้
โดย
อืม
อื
<laughs> อ้าตะ
ม
ถือว่าสุดยอด
เกี่ยวทุกมื้อเนาะ
ถึกโตละศอก
บ่เมื่อยบ่น้องหล่ะ
ก็เมื่อยก็ต้องเกี่ยวให้มันกิน
เออ
ให้ได้เนาะเราซื้อมาเลี้ยงน่ะเนาะ
โดย
อืม
อืม
ผูกกินเท่านี้ก็บ่อยบ่นางคือหลายแท้ หญ้ากะ
มันบ่กินหญ้ามันเลือกหญ้า
มันบ่กินหญ้า โอ้ถึงงัวเลือกหญ้าแน่
โดย
พระเจ้าเลี้ยงดีเด้เนาะ
อืม
อย่างดีข้อยมีสิทธิ์เลือกว่ะ <laughs> เอ้าข้อยบ่กินตัวนี้เพิ่นเจ้าของไปเกี่ยวใส่หญ้างามๆมาให้บัดนี้
อืมแม่นความ แม่น
แฮงเลือกไว้อีกบัดนี้เนาะ
<laughs> อืม
โดย
มันน่ะเลือกมาเบิดว่าเขากระเป๋าย่อมแล้วนะ <laughs> เนาะเอาเลือกได้จ้ะผูกแค่
เรื่องมากเลย
น้องแก้วขายเขาลูกกระเป๋าอยู่
นี้ก็บ่กินเนาะ
พับเข้ากระเป๋าแล้วเลยน้องแก้วเฮ็ด
อืม
สิขายอยู่บ่คันมีคนถามซื้อ
บ่ขาย
บ่ขายบ่สิเลี้ยงไว้เป็นงัว
อืมเลือกไอ้
นั่นเลยแม่นบ่
โดย
อืมใดๆก็แบบ
อืม
อืม
บ่ขายหั้นนะ
บ่ขายเลี้ยงเป็นให้มันแพร่เป็นพ่อพันธุ์ไปเลยน้องหลานเนาะ
แม่น
โดย
กันนั่นกัน
ถ้ามันหลายก็จั่งค่อยแบ่งออกเนาะ
โดย
อืม ก็คือว่าแหละคือน้องเนี่ยเพิ่นก็ขยันในการเลี้ยงงัวอยู่
แม่น
ก็สิเลี้ยงไหวดูแลไหวอยู่
หมูได้น้องหล่ะเชื่อว่าเจ้าชื่อหมู
หมู เพิ่นยังบ่ได้ทันเอาหมูมา
อืมอืม
อืม
ยังบ่ทันได้เอามาส่งเนาะ
โดย
คือหึงแต่ทางหน้าคือยังบ่มาส่งอยู่มันไกลบ่
เพิ่นยังไปอันน่ะหาซื้อมาให้อยู่
อืม
อืมเขายังไปหาซื้อมาให้อยู่
หมูหั้น โดย
อืมโดย
โอ้เลี้ยงหมูนี่ต้องเปลืองห้ำเลยเนาะ
โดย
ก็หาซื้อเอาแล้วเนาะ
โดย
เลี้ยงหมูเนาะ
จังต้นกล้วยเนาะ
มีหำหรือว่ากล้วยหรือว่าบอน
พวกบอนแม่น
โดย แม่นมาต้มให้มันกิน
นั่นแหละ สามอย่างนะ
โดย
ที่ผ่านมาก็เคยเลี้ยงอยู่บ่น้องหมูนี่
บ่เคยเห็นแต่เขาเจ้าเพิ่นเลี้ยง
ยังบ่เคยเนาะเห็นแต่เขาเจ้าเลี้ยงโอ้
โดย
อืม
เลี้ยงหมูพยายามจะปล่อยแท้น้องหลา
โดยเฉพาะยามเขาสุกเนาะแม่กระเต็กเลย แม่นยามเขาสุก
มันบ่คือ
กว่างัวควายแล้วมันเฮ็ดนะ
แม่น
แม่
หมดตั้งหักหมดตั้งโคนแล้วมันเฮ็ดนะ
ยังคือเขาว่ายัง
โดย
ผัวขี้เหล้ากับข้าวหมูยอง
เออ
นางสิเลือกหยัง
ให้เลือกน้องสิเลือกหยังซั่น
อืมผัวขี้เหล้ากับข้าวหมูยอง
เลือกเขาแล้ว
เลือกข้าว
เออ แม่นเนาะ
ข้าวหมูยอง
เออ
โอ้
ถ้าคือเฮาเลือกเขาเฮาเกี่ยวมันก็หมดเนาะ
โดย
ถ้าเลือกผัวนี่ตลอดชีวิตเด้อนี่
อืม
<laughs> ผัวบ่ตาย
ผัวขี้เหล้านี่กินเหล้าตลอดนะเนาะ
แม่น
แม่นหมู
โดยโดย
ข้าวหมูยองเกลียแล้วแล้วก็เบิดไป
แม่น
อืม
ปีละเทื่อเนาะเกี่ยวข้าวก็ว่า
แม่น
แม่นแม่น
แม่นมันยองกับปีละเทื่อนะ
อืม งามัน
แต่ผัวนี่
พวกขี้เหล้านี่มันทุกมื้อมันทุกเวลา
แม่
น้องแก้วมันก็เลือกได้ถูกเนาะทุกคน
เลือกถึงอยู่เลือกเขาเหรอวะ
อืม
อ้าย
อืม
เป็นเสมอเด็กผัว
เพิ่นผู้น้องลมนี่เพิ่นบ่ได้แบบคนมักดื่มมักหยังติ
อืม
โอ้บ่ได้กินเหล้าบ่ได้สูบยาเนาะ
อืม
โดยเพิ่นบ่ได้สูบเพิ่นบ่ได้กินหยังเลยนะ
อืม
โอ
อืมแต่บ่ได้กินหยังเลยกินอ้ยู่หลานต้องกินอยู่
ผมบ่ได้กินเรื่องสุรา
แสดงว่า แสดงว่าถูก
อืม
โดย
ผู้ชายในฝันเลยแม่นบ่นี่
โดย
โอ
จาก
อืม
สเปค
ฝันบ่ฝันเนาะบ่าวเสิร์ชคือคุยกันมื้อแรกก็
้
ปิดใจคบหากันเลย
ตกลงเลย
ตกลงเลย
ลมผู้เดียวเลย
แม่น
โอ้
น้องแก้วนี่บ่เคยลมไผเลยแม่นบ่ตั้งแต่เปิดคลิปมานี่
โดยบ่เคย
อืม
อืม
คนแรกเลยแม่นบ่
โดยคนแรก
ฮักเดียวใจเดียวเนาะ
อืม
อืม
แบบหลังจากรู้จักกับอ้ายเพิ่นนี่อันนี้อ้ายถามซื่อๆเด้อบ่แม่นว่า
โดย
<laughs> ลมบ่แม่น หลังจากลมกับอ้ายเพิ่นแล้วคนอื่นทักเข้ามาก็มีอยู่บ่น้อง
มีแต่ว่าบ่ได้รับเพิ่น
โอ้บ่รับเนาะเพราะว่าน้องมีผู้บ่าวแล้ว
โดย โดยมีแต่บล็อกถิ้มเท่านั้น
โอ้มีแต่บล็อก
บอกติ
แบบบ่ต้องเขามา
บ่
โอ
วุ่นวายข่อยเออข่อยบล็อกหา
เอาง่ายคือ แม่น
้
เลยแบบนี้นะ
แม่นแม่น
ถ้าหากว่าเนาะถ้าหากแบบต่อปากต่อคำเนาะมันจะเฮ็ดให้มีปัญหา
แม่น
โดย
มันสิมีแนวคิดหลายแนวเนาะแม่นแม่น
บางที อ่า บางทีเพิ่นอ้ายเพิ่นเห็นเนาะเราเป็นเพื่อนเพิ่นไปซะคอมเมนต์รูปจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
ผู้บ่าวเพิ่นเห็นเพิ่นก็อาจจะคิดน้อยใจไปอีก
อื
โดยโดย
โดย
ม
โดย
นี่แหละเขาว่ามันยังฮักเดียวใจเดียวเนาะ
คือน้องว่า เออบล็อกถิ้
บล็อก
ผู้อื่น
แม่น
มเลย
มานี่บล็อกเลยบ่เกี่ยว
โดย
แล้วสิเว้าด้วยน้ำหยังก็อย่าบล็อกหำเลยโอ
เออ แม่น
อืม้
ดูไอ้ฮักก็อย่าบล็อกโลด
อืม
อืมโดยโดย
ถือว่าตอนนี้นี่เชื่อแต่ผู้เดียวน้องเนาะผู้อื่นนี่
อืม
โดย
บ่ทักเข้ามาก็ได้บล็อกอย่างเดียว
อืมอืม
โดย
มั่นใจเนาะ
โดยคือน้องเพิ่นก็ตอนนี้ก็ถือว่า
อืม
มั่นใจ100%พุ่นละเพิ่นเอาเอ้ยบ่เสิร์ชเว้าให้เลย เพราะว่าน้องว่ากินนี่คนอื่นทักเข้ามานี่แม่นบล็อกถูกบล็อกเลย
โดย
เอา
โอ้ถือว่า
บ่ได้บอกหยังเพิ่นจักคำบ่บล็อกเลยบ่น้องหล่ะ
โอ้
กินขาวเอาบ่
โดยโดยโดยเนาะ
เป็ดเด้น้องหล่ะอยากมักเลี้ยงอยู่บ่เป็ดนี่
โดยมักเลี้ยงเป็ด
อืมเดี๋ยวทางอ้ายเพิ่นก็สิซื้อเป็ดมาให้เลี้ยง ที่แท้เพิ่นก็ให้เอื้อยเอามาแหละมื้อนี้นะแต่ว่าเอื้อยแล่นเข้าเซโนเนาะ
โดย โดย
ย้านโอ้ย
เพื่อเขาเซโนออกมาแต่เซโน
แม่น
กลับไปกลับมา
เนาะ
อืมกลับไปกลับมา
อืม
รอบโอกาสหน้าอีกน้องละ
แม่น
ดาเผื่อเอาไปเอา
โดย
คือว่าแหละ
มาเพิ่นว่าจึงบ่ได้เว้าเรื่องเอ๊ะ
เอามาแล้วมื้อหน้าเมื่อได้เอามาแล้วอ้ายสิโทรบอกให้น้องต้มน้ำไว้ท่าเด้อ
แม่นแล้วคือมื้อนี้ให้อากาศร้อนเนาะ
แม่น
อากาศร้อนบ่ที่ชอบมาแต่ฮอดบ้านน้องแก้วนะห้วย อาจจะ
ตายย้อน
เปลี่ยนรูปร่างก็มีได้
เนาะ
แม่นๆแสดงว่ามื้ออากาศเย็นๆจึงถือเป็ดมาให้น้องเนาะ
เออ แม
โด่
นๆ
ย
ขนาดเฮาสิยังแออัดเนาะ
แม่น
อืม
เป็ดก็เคยเลี้ยงเนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้ผ่านมาก็เคยขายอยู่เป็ดเนาะ เคยเลี้ยงเป็ดขายอยู่บ่ที่ผ่านมา
หลังฉันเล็กกระโดดแท้
เป็นเป็ดเป็นไก่นี่เคยเลี้ยงอยู่บ่ผ่านมา
เคยเลี้ยงแต่ไก่ผ่านมาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยง้ไก่นำแม่เฒ่า
โอ เคยเลี้ยงแต่ไก่ ปัจจุบันนี้ก็มีบ่ไก่
โดย มีอยู่
โอ้มีอยู่เนาะแต่เป็ดนี่ยัง
ไปซื้อมาสี่โตว
ซื้อมาบ่เออไปซื้อเขาเจ้ามาเลี้ยง
โดย โดย
อืม แต่ว่าน้องหลามักเลี้ยงสัตว์
จุดประสงค์น้องที่เลี้ยงนี่น้องสิเลี้ยงไว้หยังไว้กินบ่หรือว่าไว้ขาย
แสดง
มาไว้ แบบยามเกี่ยวข้าวแล้วขายให้เพิ่นกินนะแบบ
อืมทั้งสองอย่าง
โดย
ขายนำกินนำอืม
โดย
เป็นเวียกเป็นงานกะ
สบาย
เอาไก่เฮาเองเอาเป็ดเฮาเองเนาะ
โดย
แสดงว่าน้องแก้วเป็นคนมักเลี้ยงสัตว์ซะนะ
โดย
เป็นซี่แหละคนขยันพี่น้องเอ้ย
เข้ากับอ้ายเพิ่นเลยเนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่น้ก็เป็นคนที่แบบมัก
โอ คนมักสัตว์คือกัน
แม่น
มักสัตว์
ชื่อว่าสัตว์
มักเลี้ยงสัตว์
แม่เออแม่นั่นแหละคนมักสัตว์
ขอโทษนำเลยล่ะ
ประโยค ประโยคย่อเนาะทุกคน
บ่หลัดได้เนาะ
อ้ายเพิ่นมักคนมักเลี้ยงคือเพิ่นมักแบบธรรมชาติ
แม่คนมักเลี้ยงสัตว์นั่นแหละเนาะ
แม่นโอ
อืม้
อืมสัตว์เลี้ยง
ซั้นอ้ายเพิ่นก็บ่มัดใจน้องแก้วไว้ดอก
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็ตรงสเปกแล้วหั้นนะ ในมื้อสัมภาษณ์มื้อนั้นก็
คือเปิดมือหนึ่งปุ๊บมือแรกมาก็ล็อกไว้เลย อยู่ช่างมั่งน้องแก้วก็ว่านี่
โดย
เพิ่นใส่ลูกกุญแจใหญ่นะเบิ่ง
แม่น
ยังแงแงจนหลอกอยู่เฮ้ยเนาะ
แม่นผู้อื่นมาไขนี่บ่ได้
<laughs> บอกคืนนี้
ถูกบล็อกอีก
อืม
อันนั้นยังแค่เล็กนี้อันนั้น
น้องแก้วกันบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันอ้ายผัดล็อกน้องแก้วบ่หมดน้องอุ้มอื่นเข้ามาผัดน้องแก้วบล็อก
อืม
<laughs> ไม่ล็อกคืออ้ายเพิ่น
เสียใจเนาะถือว่าน้องแก้วนี่ถือว่าร้อยข้างในเนาะทุกคน
ก่อนจะตกลงกับอ้ายเพิ่นนี่เพิ่นเว้าไว้ใดน้อง ก่อนจะลงเป็นแฟนกันนี่ไผขอเป็นแฟนก่อนน้องหรืออ้าย ขอเป็นแฟนกัน
บ่ได้ขอบ่ได้สอบมีแต่แบบคบไปเลย
คบกันเลยบ่ได้ข้อ
โอ
บ่ได้ขอเป็นแฟนเนาะลมแล้วคบกันไปเลย
อืม โดย
ก็คือแบบมักคือมักแล้วนะบ่ต้องขอหั้นนะ
โอ
โดย
บ่ต้องคบอีกเนาะ
้
อ่า
แสดงว่าเห็นว่าโอ้ผู้นี้นี่ถูกใจแล้วก็ลมไปเลยคุยไปเลย
โดย
โอ้ อย่าว่าโอ้ขอเป็นแฟนน้องแก้วได้บ่จังซี่เพิ่นบ่ได้ว่าเนาะ
อืม
ขอยันเพศจะเป็นอื่นได้แต่ว่าทางใดดีเนาะ
น้องแก้วก็บ่ได้ขอบ่แหละ บ่น้อง โอ้แสดงว่า บ่ทันแล้วขอเป็นแฟนแต่ก็เป็นแฟนแล้ว
โดย โดย
โอ้
เป็นแฟน
แบบมักก็แบบคุยไปเลยนะแบบ
แบบมักก็คือคุยได้แม่นบ่ใช้ในการคุยไปเลยเนาะ
โดย โดย
โอ้แบบทำความเข้าใจกันเลยเนาะ
อืม
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าน้องแก้วเพิ่นก็เจอคนที่ใช่แล้วล่ะตอนนี้ก็ได้มีแต่รอ
มื้อ
วัน ที่ว่าเป็นเรื่องงามยามดี รอวันออกพรรษาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็คือวันที่จะมาสู่ขอเนาะ
ก็สิ แม่น
นี่ได้จ้ะ
ก็ให้ FC เพิ่นก็ลุ้นไปอีกเนาะ
แม่ก็
แม่น
ว่าหลังอาจจะ
ลุ้นๆไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ออกพรรษานี่จะมาสู่ขอแท้บ่หรือว่าทางทีมงานเรานี่สร้างคอนเทนต์มาเอง
แม่น
หลายๆคนก็มีแต่ว่าเรานี่สร้างคอนเทนต์มาเองเนาะ ก็ให้เพิ่นลุ้นไปนำกันก่อน
โดย
อืม
ก็สิแท้หรือบ่แท้ก็ วันออกพรรษาฮู้จักแน่นอน
โดย
โดยพี่น้อง
โดย
อืม
ถือว่าพุ่นละเดือน11เพ็งพี่น้องไปออกพรรษาก็ได้
เนาะ
ก็อาจจะแม่นเดือน12เพราะว่าเป็นวันที่คนเฮามักแต่งงานเนาะ
อืม
เดือน12เดือน2เดือน4พุ่นละพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ได้ ก็อดใจรอ
รอได้แล้วเนาะตอนนี้ยังรอมาอยู่เนาะ
โดย
อีก 2 เดือน3
ได้ไหมจ๊ะ
เดือน
แม่น
น้องแก้วก็สิได้สละความโสดพี่น้องเอ้ย
แม่น
อื
ตูดโปดบัดนี้
ม
ฮะโอ้ลมเพิ่นก็ถือว่าหลายเนาะให้เพิ่นเอาน้องเพิ่นเอาปลาไป เมี้ยนก่อน
แม่นเดี๋ยวมันสิเน่าเนาะ
มาโอ้ลมก็ถือว่ามื้อนี้ก็มีประโยชน์แล้วก็มีหลายอย่างที่เราก็ได้ถามเพิ่นไปแล้วเนาะ
โดยโดย
โดยแม่น
ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนอีกน้องหลามื้อนี้ก็ได้
โดย
มีเรื่องราวต่างๆทางทีมงานก็สิได้มาอัปเดตให้ FC หลายๆคนรู้นำกัน
โดยโดย
ว่าระหว่างน้องแก้วกับหนุ่มอยู่อเมริกานี่จะเป็นแนวใดเนาะ โดยจะได้ขอตัวกลับก่อนน้องหลาบัดนี้โดยสบายด
โดย โดย
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายีดี
โดย